คือมือนี่ไม่รอดนะ
ตาย
ไปกลับ
โดนเชือด
ตบเขาตบไปแล้ว
ตบไปแล้วโอ้โห
สู้ครับ
เป็นไงบ้างครับ
สุดยอดนะครับ
สรุปว่า
สรุปแว่
แว่
ไม่ได้เลยครับ
โอ้
ตัวหลังอ่ะ
ฮะตัวหลังได้
นี่ก็ไม่จะรอปาดคอเขาอย่างนี้แสดงว่ามีตัวอยู่แล้ว
ฮะ
ยังไงยังไงมาดูหน่อยดิ
เอาหลักฐานไหนหลักฐานที่ว่าไม่
มามามาเอามาดูเอามาดู
มีหลักฐานหรือเปล่าผมมีหลัก
ไหนหลักฐานไหนหลักฐาน
ยังไงเนี่ยดูดิ
ยังไง
อยู่ไหนอยู่ไหน
ยังไง
หลักฐานมัน
ไหนไหนหลักฐาน
เฮ้ย
ไหนไหน
หลักฐานอยู่ในกล้อง
รูปเมื่อวานไม่เอา
ไม่เอาไม่เอาไม่เอาเอาตัวกลับมา
โอ้ตัวอย่างเดียว
ไม่เอาไม่เอา
ไม่เอา
โอ้ไม่เอาใช้ไม่ได้ ไม่ได้ไม่ได้ ไม่ได้ไม่ได้
ต้อง
เอากลับมา
ปลาอนุรักษ์
ไม่ได้
เฮ้ยไม่เกี่ยว คุณต้องมีพยานคุณต้องมีหลักฐานมาด้วย
ไม่ได้ ต้องถือหลักฐานมาด้วยกติกาบอกแล้วเมื่อเช้า
แห้วสองคนทำไงนะ
ปลาอนุรักษ์
สาม
สาม
ปลาอนุรักษ์
เล็กสุดได้เปล่า
เฮ้ยไอสิทธิ์ก็ได้แต่ไอสิทธิ์เนี่ยมามันยังบอกไม่ได้เลย
เออ
แต่มันถ่ายรูปไว้น่ะ
เอาตัวเล็กสุดได้เปล่า
นับป่ะไม่นับใช่ป่ะ
อย่างสิทธิ์อะอย่างสิทธิ์มันน่าเกลียดเกินมันปลาช่อนอ่ะเราได้ร่อนจะมาทำไมอ่ะ
ไอ้ร่อนก็ปล่อยไป ได้ร่อนเหมือนกัน ปล่อย
กติกาเขาระบุแล้วก็บอก
ปลามันหายากปล่อยมันขยายพันธุ์ก่อน